สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดีแม่แม่ FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ครับเดี๋ยววันนี้น้านายจะพามาเที่ยว นาปัง มาเที่ยวนาปลังนะครับผม มาสูบน้ำเข้านาครับผมสูบน้ำเข้านา ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันครับผม น้ำมันนะครับ น้ำมันเราเตรียมไปเติม เครื่องสูบน้ำนะครับนี่ดูเราสูบไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เมื่อวานสูบประมาณ5 ชั่วโมง เมื่อวาน ครับแล้วก็มาปิดเครื่องประมาณ2 ทุ่มเนาะ 2 ทุ่มแล้วก็ตอนเช้า มาเปิดไว้ ครับเพิ่งปิดไปเมื่อกี้แหละนะครับ ตอนนี้ไม่ยอมมาสูบน้ำใส่เลยนี่ของนาไปไหนเนี่ย ลูกชาย ก่อนที่เราจะไปเปิดเครื่อง นะครับเดี๋ยวเราไป ขุดตรงนั้นก่อนขุดให้น้ำฝั่งนี้มันไหลลงนี่ จะได้น้ำให้มันไหลเต็มนี่เลย ให้มันไหลลงสระนี่ครับให้มันไหลลงน้ำ น้ำเต็ม เราก็จะขุด ทางนี้ให้มันไหลลงนี่ครับไหลลงให้เต็มเลย ได้แล้วก็ stop นั่นก็บุรี เดินละ ไม่โดน stop จบไม่โดน มันปิดไอ้หนังไปตัดต่อ เครื่องตัดต่ออะว่า แล้วเราก็ปล่อย ให้น้ำมันไหลลงในนานี่ครับผมให้มันเต็ม เก็บน้ำไว้ครับเก็บน้ำไว้เก็บน้ำไว้ในช่วง เดือน กุมภา ไม่รู้ว่าเดือนกุมภาจะแห้งหรือเปล่านะครับ น้ำที่เราได้จากนี้นะฮะ น้ำที่เราได้ก็เป็นน้ำที่เขาสูบสระใหญ่ นะสูบสระใหญ่ฝั่งนู้นนะ ก็ได้น้ำนี่แหละ นะไว้ สูบใส่นาของเราต่อไปนะครับเดี๋ยว ให้มันไหลเต็มเลยครับ ไปที่เครื่องสูบน้ำ ครับเดี๋ยวเราก็จะย้ายเครื่องนี้นะครับ ไปไว้ฝั่งนู้นสูบทางนู้นเข้าฝั่งนี้ให้น้ำฝั่งนี้มันเต็มครับ แล้วก็เราก็ ขุดฝั่งนู้นให้มันไหลไปนู้นด้วยนะครับให้มันเต็มฝั่งนู้นด้วยนะครับผมเก็บน้ำไว้ครับเก็บน้ำไว้หน้าแล้งครับผม ตอนนี้น้ำกำลังมีครับก็ ต้องใช้จ่ายน้ำอย่างมีคุณค่าครับผม เดี๋ยวจะย้ายแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวย้ายกันครับไป เอาครับตอนนี้เราก็ย้ายเครื่องนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นละ โอเคเดี๋ยวจะเติมน้ำมันก่อนครับ เก็บน้ำไว้ก่อนครับเก็บน้ำไว้ก่อน น้ำกำลังมีครับต้องเก็บน้ำไว้นะครับ ขึ้นมา ในช่วง ฝั่งนู้นมันไหลไปนู่นเลย เปิดน้ำใส่ฝั่งนู้นเลย โอเคครับ เราก็สูบใส่จุดนี้แล้วครับ เพื่อให้มันไหลไปฝั่งนู้นด้วยไปเราไปดูฝั่งนู้นกัน เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ในช่วง 2-3 ทุ่ม ก่อน ว่าเราคิดว่าไม่รู้จะเอา น้ำมาจากไหน เพราะว่าก่อนที่เขาจะสูบสระเนี่ยตรงนี้ก็แห้งหมดแล้วนะครับอันนี้แห้งหมดแล้ว อันนี้ก็แห้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็แห้งแล้วแล้วก็นา ไม่มีเลยแห้งหมดแล้วครับก็หาไม่รู้จะหาวิธีไหนพอดีนะครับทาง ชุมชนเขา มีโครงการ สูบน้ำไม่ได้มีโครงการนะครับก็คือเหมา คือหารายได้นะเอาสูบแล้วเอาปลาไปขายทำเมนนะฮะทำเมนใหม่นะครับสร้างเมนนะฮะหารายได้ทำเมนก็เลยพอดีเลย พอสูบมาฝั่งนี้ ก็มีน้ำให้เราเลยครับผม แต่เราก็ต้องหาวิธี เก็บน้ำไว้ให้ได้ครับผม เพราะว่า ตอนนี้น้ำที่ยังอยู่ในสระก็ยังเยอะนะยังอยู่เยอะมากเลยนะฮะ น้ำอยู่ในสระอยู่เยอะมากนะฮะ ตอนนี้เรา หาวิธีที่เราจะเอาน้ำ เข้ามาในนาของเราให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับ นี่เราก็จะมานะฮะ มาเก็บน้ำนะ มาเก็บน้ำในนา ฝั่งตรงข้าม นาฝั่งนี้นะครับ ให้มันไหลไปเลย ตอนนี้ก็เต็ม ฝั่งนี้เต็มเดี๋ยวเราก็ พอฝั่งนี้มันเริ่มเต็มปุ๊บเราก็อุดฝั่งนี้ไว้ฝั่งนี้มันเต็ม นะ น้ำมาให้รีบตักนะฮะ เก็บน้ำไว้ ดีกว่าน้ำมันแห้งไปเฉยๆ อันนี้ให้ลูกชาย จะโกยดินให้เป็นร่องนะฮะ ไปถึงนู่นไปถึงเครื่องสูบเลย ลงไปเลยลูก เอาแค่อันนั้นน่ะเอาแค่ ไอ ฟาง กดฟางเอาฟางออกฟางออก นาของเรามีน้ำเยอะแล้วครับตอนนี้ น้ำเก็บไว้เยอะแล้ว เราก็เก็บน้ำไว้ทางฝั่งนี้อีก ตอนนี้เราก็ทำร่องแต่ฝั่งนู้นนะครับมาฝั่งนี้ละ มาแล้วมันไหลตรงนี้ แล้วก็ให้มันเต็มนี่ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็สูบจากตัวนี้ ลงไปไว้นี่ วันนี้เสร็จแล้วก็สูบจากนี่ นะฮะสูบจากตัวนี้ไปไว้นู่น แล้วก็เก็บสต็อกไว้แล้วก็ ตัวนี้ถ้าเต็มแล้วก็นู่นเต็มนี่โอ้ น่าจะใช้ได้เนี่ยน่าจะถึง กุมภา มีนาน่าจะถึงอยู่ น่าจะถึงมั้งไม่รู้ ฝั่งนู้นก็เป็นสูบสระใหญ่ครับ สระใหญ่ที่นายลงคลิปไปแล้ว2ตอนนะครับ EP 1นะฮะสูบสระ ใหญ่20 ปีครั้งแรกนะครับ EP 2ออกแล้วนะครับ EP 2นะครับชมได้นะครับ นะแล้วก็ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้นะครับก็จะไป เก็บบรรยากาศนะครับการสูบสระใหญ่ ให้กับแม่ FC ครับให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องการ หาอยู่หากินหาปูหาปลานะครับก็ติดตาม คลิปนะครับของน้านายได้นะครับติดตามช่องน้านายได้นะครับผมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด sub นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับผมกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องน้านายด้วยนะครับผม นี่ลูกชายเขา ทำเป็นร่อง ขุดเป็นร่องเป็นร่องให้น้ำมันไหลสะดวกสะดวกงาตรงนี้ แวะลูกนี่ เดินมานั่นแหละ เอาจอบไปนี่ก็ได้ลูก ตรงนี้นี่แวะออกมาอีกว่าให้มันไหล สะดวกสะดวกลูก ตรงนั้นแหละมาตรงนั้นมาเลยมาเรื่อยๆ ส่วนให้เป็นร่องเป็นร่องมาถึงนี่เลย มามีลูกชายมาช่วยด้วย งานไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ก้มนานๆก็ปวดเอว ให้น้องไข่นุ้ยมาช่วย เอามือก็ได้ลูกเอ้ย แวะตรงนี้ออกมาด้วยเลยแวะตรงนี้ให้เป็นร่องด้วยลูก ให้น้ำมันไหลจากนู่นมาไหล โอเค แบ่งเบาภาระพ่อหน่อย เบรกไปนู่นนะลูกแบบเข้าในข้างในนู่น เอามือเอามือเอามือ เอามือเอามือ แหวกออกมาแหวกแค่ตรงนี้แหละมาทางนี้ ไปตรงนั้นแหละมาฝั่งนี้ ตรงนี้ไม่เอาหรอกไม่ต้องนี่ไม่ต้องเอาแต่ฝั่งนู้น ให้มันไหลสะดวกนะ ให้น้ำมันไหลจากฝั่งนู้นสะดวกสะดวกมันมีแต่ นั่น น้ำไหลแล้วไปแล้ว นี่ก็น้ำก็เต็มแล้วครับผม เก็บไว้ก่อนสูบไว้ให้เต็มก่อน เดี๋ยวแห้งๆอีกสักพักหนึ่งก็มาสูบอีกครับสูบใส่อีกนะฮะให้น้ำมันเต็มตลอดเลยครับตอนนี้เสียดายน้ำครับ เราแห้งไม่ได้ละ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะครับให้กับ ช่องน้านาย Family ด้วยนะครับผมกับภารกิจแต่ละภารกิจนะครับแต่ละคลิป นะที่ลงไปก็ คือเห็นอะไรก็ลงอันนั้นแหละนะครับผมอ่ะ กลับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม ไปแล้ว